ถ้าคุณมองดูที่นิโค คาร์ริลโลคุณจะเริ่มสงสัยว่า เขาสามารถทำน้ำหนักผ่านแบนตัมเวทได้อย่างไร เขาต้องลดน้ำหนักมากเท่าไหร่ถึงผ่านพิกัดแต่ละครั้ง นิโคทั้งสูงมีกล้ามเป็นมัดๆ จินตนาการไม่ออกเลยค่ะว่าเขาทำน้ำหนักผ่านพิกัด หกสิบห้าจุดหนึ่ง กิโลกรัมได้ยังไง ตอนนี้นิโคอายุ ยี่สิบห้า ปี และคิดว่าเขาคงทำน้ำหนักในรุ่นนี้ได้อีกไม่นาน ก่อนที่เขาจำเป็นจะต้องขยับขึ้นไปในรุ่นเฟเธอร์เวท อีกหนึ่งหรือสองปีร่างกายของนิโคก็จะโตขึ้นไปอีก และเมื่อผู้ชายอายุมากขึ้น พวกเขามักจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเล็กน้อย นักสู้ส่วนใหญ่มักจะเริ่มต้นกันในรุ่นน้ำหนักเบา และเมื่ออายุมากขึ้น น้ำหนักของพวกเขาก็จะเพิ่มมากขึ้นตาม ดังนั้นพวกเขาจึงลงเอยในรุ่นน้ำหนักที่หนักกว่า จากที่พวกเขาเริ่มต้นในตอนแรก ตัวอย่างเช่น ตะวันฉายขึ้นชกในรุ่นแบนตัมเวทจนถึงอายุ ยี่สิบสอง ปี และต้องขยับขึ้นมาเป็นรุ่นเฟเธอร์เวทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นไปได้สูงว่าน่าจะเกิดจากการที่เขาประสบปัญหามากเกินไปในการทำน้ำหนักให้ผ่านพิกัดในรุ่นแบนตัมเวท สมมุติว่าปีหน้านิโคขยับขึ้นไปในรุ่นแบนตัมเวทและตะวันฉายยังคงเป็นแชมป์อยู่ นิโคจะทำได้ดีแค่ไหนเมื่อเจอกับตะวันฉาย มีโอกาสชนะตะวันฉายไหม ในการต่อสู้ส่วนใหญ่ตะวันฉายชอบตั้งรับ และถ้าปะทะกับคนแบบนิโค มันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะนิโคชอบบุกเข้าหา ทุกครั้งที่นิโคต่อสู้เขาเดินหน้าบุกเข้าหาตลอดทุกครั้ง และเขาพยายามเดินเกมเร็วๆเหมือนกับว่า การต่อสู้มีแค่ยกเดียว บางทีก็รู้สึกเหมือนกับว่าโกรธอะไรคู่ต่อสู้หรือเปล่า <laughs> ล้อเล่นค่ะ ประเด็นคือนิโคเดินหน้าบุกเข้าหาคู่ต่อสู้และพยายามจบการต่อสู้ให้เร็วที่สุด หากนิโคอยากชนะตะวันฉายเขาจะต้องพยายามเข้าไปวงในและเอาชนะตะวันฉายให้ได้ และต้องไม่ปล่อยให้ตะวันฉายสร้างระยะห่าง นิโคต้องพยายามกดดันตะวันฉายตลอดเวลาจนกว่านิโคจะหาจังหวะออกหมัดได้ นิโคเป็นนักสู้ที่ตัวใหญ่ดังนั้นเขาควรประชิดตัวและการแทงเข่านั้นน่าจะได้ผล สิ่งหนึ่งที่นิโคต้องปรับปรุงคือการตั้งการ์ดให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันศีรษะ เขามักจะตั้งการ์ดต่ำมากเกินไป ส่วนตัวมองว่าจริงๆนิโคสามารถเอาชนะตะวันฉายได้ด้วยการชนะคะแนน เพราะสไตล์การต่อสู้ของพวกเขา นิโคสามารถกดดันและทำให้ตะวันฉายเดินถอยหลังจนติดเชือกขอบเวทีได้เลยล่ะ สไตล์การต่อสู้ของตะวันฉายเน้นการตั้งรับ และบางทีดูเหมือนว่าตะวันฉายกำลังจะแพ้ให้กับนักสู้ที่เน้นการเดินหน้าบุกเข้าหา นี่คือสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับตะวันฉายตอนที่เขาต่อสู้กับสิทธิชัย ตะวันฉายเอาแต่ตั้งรับนานเกินไปทำให้การต่อสู้ดูเหมือนว่าสิทธิชัยเหนือกว่า และควบคุมการต่อสู้ ไม่คิดว่านิโคจะน็อกตะวันฉายได้นะคะ แต่กรรมการน่าจะตัดสินให้เขาชนะ เพราะนักสู้ที่ดุดันและเดินหน้าบุกเข้าหาตลอดทำให้ดูเหมือนว่าพวกเขาออกอาวุธมากกว่าและควบคุมการต่อสู้ได้ ตะวันฉายจะชนะการต่อสู้ครั้งนี้ได้อย่างไร เขามีตัวเลือกมากกว่าเพราะโดยรวมๆแล้วเขามีความพร้อมมากกว่า ตะวันฉายต้องดุดันและเดินหน้าบุกเข้าหาให้มากขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้ และสร้างความเสียหายให้กับร่างกาย หรือขาส่วนล่างด้วยการเตะ การเตะของตะวันฉายมีพลังเยอะมาก ไม่คิดว่านิโคจะรับมือกับการเตะของตะวันฉายได้ สามถึงห้า ครั้งหากโดนเน้นๆ ตอนที่พูดถึงการเตะของตะวันฉายมันทำให้นึกถึงสิ่งที่เขาทำกับจามาลยูซูโฟฟ แค่เตะต่ำหนึ่งครั้งการต่อสู้ก็จบลงทันที การเตะของเขามีอานุภาพรุนแรงมากขนาดนั้นเลยค่ะ และนิโคก็ไม่สามารถป้องกันการเตะได้ดีด้วย ตะวันฉายเก่งมากในการไม่แสดงให้เห็นว่าเขาจะเตะตรงไหน เขาแค่เตะออกไปโดยไม่ให้คู่ต่อสู้รู้ เห็นได้เลยค่ะว่าตะวันฉายจะจบการต่อสู้นี้ด้วยการเตะ อีกวิธีหนึ่งที่ตะวันฉายจะชนะได้คือการน็อก คิดว่าตะวันฉายออกอาวุธแรงกว่าคู่ต่อสู้ที่นิโคเคยผ่านมา ไม่ใช่แค่พลังของตะวันฉายเท่านั้นนะคะ แต่ว่าความแม่นยำในการออกอาวุธบวกกับพลังของเขาจะกลายเป็นปัญหาสำหรับนิโค เวลานิโคออกอาวุธปล่อยหมัดรัวๆหน้าของเขาจะเปิดกว้างให้ถูกโจมตีได้ ตะวันฉายเร็วและแม่นยำมาก คิดว่านิโคน่าจะโดนหมัดหนักๆเน้นๆ หรือไม่ก็เจอชุดคอมโบแบบไม่ทันตั้งตัว และหมัดส่วนใหญ่ที่น็อกคู่ต่อสู้ก็คือหมัดที่แบบเผลอนี่แหละค่ะ การต่อสู้ครั้งนี้ต้องมันมากแน่ๆ และถ้าต้องเลือกใครสักคนให้ได้เปรียบขอเลือกตะวันฉายนะคะ เพราะมีเหตุผลอยู่ สาม ข้อค่ะ หนึ่ง ตะวันฉายมีประสบการณ์มากกว่า สอง ตะวันฉายแข่งขันในเวทที่มากกว่ามานานกว่า และ สาม แข่งขันกับคู่ต่อสู้ที่ยากๆทั้งนั้น และตะวันฉายมีอาวุธมากกว่าที่จะชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ ถ้านิโคขยับขึ้นไปเมื่อไหร่การต่อสู้ครั้งนี้ต้องเกิดขึ้นแน่ๆค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เพื่อชิงตำแหน่งแชมป์ก็ตาม